สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ โอ้แดดเลยพี่น้อง โอ้ เป็นจั่งซี้เดินหน้าต้องเดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อน เดินหน้าตั้งหลักกันได้ก่อน มันลบเปี้ยงบ่
ยังบ่
คือว่า ก็เป็นได้นี่ เดินหน้าได้ก่อน
เดินหน้าเดินหน้าถอยบ่ได้หรอก ใจหนึ่งเดินหน้าเลย
เดินหน้าค่อยถอยไหม
ฮะ
เดินหน้าไปค่อยถอยไหม
ได้ ใจ นี่ดอกซ้ำ แต่เมื่อกี้ผมใส่เบรกล็อกมั้ง ลมมันตกมาเดี๋ยวปั่นจะ ปั่นจะอยู่ครับ หนักไอ้ หนักมาลงมาไหมนี่วะ โอ้แนวไหนวะ
อืม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับยินดีต้อนรับครับ
เออ
จากไสบ่นี่ลำเพื่อนสอง
ฮะ แม่น
ซื้อหยังนี่ลูก
ติ๊กเสด็จครับ
โอ้นี่บ่หมอติ๊กหมอติ๊ก
แม่น
ตลกตลกใหม่มาแรง
กำลังมาแรก
ติ๊กเสด็จแหม
มาเสด็จ
มามือเดียวรถหนัก
บ่แม่นนั่น
เนอะ
มามื้อนี้บ่แม่นบ่ใช่ตัวที่ไล่ข่อยหนีบ่จัง
เนี่ย
ไปช่องสองเขาไล่เราหนีดู
เจ้า ไล่เล่านี้เจ้าเจอแท้
<laughs>
ไล่หนีบ่ธรรมดาดิ
เออ
เราส่งนี้เราผมมายิงไล่นี้แล้ว
แม่นบ่ครับ ไล่หนีก็ว่านี่10 ล้านนะครับ
เออ
เออ
วันเดียวนะครับ
โอ
เออ้
โอ
เลี้ยว้
แต่จะว่าเบิ่งอีหยัง
จักเบิ่งอีหยังดิ
คนก็ได้งูตัวเดียว
หาเงินได้เป็นล้านงูตัวเดียว
ซ้ำหนึ่งหนึ่งก็ได้
สวัสดีน้องมาจาก
เสียไปตัวละ40 บาทนึงเนาะ
เฮ้ยแต่ตอนนี้ได้มีหลายตัวแล้ว
อืม
แม่นบ่ครับ
แม่ซื้อมาเพิ่มอีกหลายตัวเลยทั้งงูทั้งขี้เข็บทั้งแมงงอนมีทุกอย่างเลย
เจ้าเห็นงูในตัวผมวะ
นะ
เห็นงูผมวะ
เห็น
ใส่
เนะบอกว่า
นี่อยู่หัวผม
พญานาคเฮ้ยโตนมันเป็นงูโตน
งูเขา
มันเป็นหางหางขึ้นไป
พญานาคแล้วนะ
อ๋อนี่มันดี
ปุ๊บขึ้นไปใส่หัวแม่น
เออ มันพญานาคแล้ว
เออ งูเขาเหยียบทิ่มดูแล้วซื้อตัวอันใหม่มา
ฝากพี่น้อง FC พออาทิตย์ FC ช่องพออาทิตย์ช่องปาโก้แล้วก็
ช่องพระอาทิตย์ปาโก้ ในบอล
บอล
ช่อง พี่บอลน้ำนะครับเด้อ
มาแล้ว
มาไหมครับผมเงาเลยครับพี่น้องครับ
ยาว
ยาวเลยเห็นบ่
ดีแล้ว ดีแล้วได้มานี่ยาว
ครับผม เงาเลยครับ
ยาว บ่ได้กลับไปนอนเฮือนแล้ว
เออ
ครับผม
โอ้
เอาจังขาเบิ่งผลงานมาแรก
เรื่องหูข่าวตอน4 ทุ่มขึ้น
เด้
บัตรแต่ว่าสุดเสียผาลั่งที่จังหวัดเลยครับพี่น้องครับ
อืม เด้อ้าวเฮ็ดจังได๋หั่นนี่
โอ้ บ่เป็นหยัง
มาตัวเปล่าครับพี่น้อง
มาตัวเปล่าครับ
เราจะมาเสือข้างหน้าครับพี่น้องครับใช่แล้วครับผมซื้อครับผมพี่
เสด็จได้คือเก่า
นี่เด้ใส่กันนี่ไปก้อนนี่
น้อง
ตัดเทียนชุดไปก้อนนี่
<laughs>
นี่ครับ โอ้บรรยากาศวันนี้
ขอท้าบ่
ได้บ่สิเอาข้างฟ้าหรือสิไปเขา
ตรงไทยตรงหน้าเลย
ไป
พุ่นเอาเขาพุ่นกันมองช่องนั่น
แล่นเข้าไปดู
เออเขาช่อง ตีโค้งบ่รถ นี่เขาช่องนี่ข้างๆรถนี่
ดันรถหมอลำไปเลย ดันรถหมอลำไปเลย เหตุนี้เป็นของเราแล้วไม่ต้องห่วง
นี่ เขานี่เลย
เอาคางเอารถพ่วงไม่หน่วยก็ได้วัด เมื่อกี้พ่อเขาไปแล้วพ่อออกมาว่าเอาให้โตเขา
อืม นี่มันโน่นๆนี่ขี่ไปนี่ นู่น นี่แหละ เออ แม่นเฮ็ดแบบนี้แฮ่งดีหลาย ได้นอนพร้อม
ครับ
เอามื้อเช้าว่ามัน
ไปไหนมานี่
ต้องดีใจมันต้องรู้สึกแบบไหน
เย้
มื้อเช้าวันที่เบอร์ขึ้นรถอยู่ไหม แม่นบ่
แม่นครับเบื่อนอนอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
โอ้ยโทรศัพท์ยายไล่ให้มันโหลดช้าให้
ว่า
ซ่ามันโหลดซ่า
ผู้ใดเอิ้น
พูดในบอกบอลแห่งแน่นอนเมื่อเสียเลยบอล
โอ้ซอยจุอีกแล้วมื้อนี้
บ่ละหัว ไปหาไก่ย่างมากินก่อน
ครับสวัสดีครับ
ครับผม มันอยู่นี่บ่
แม่นสมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่
แม่น
เจ้าของห้องสอง แม่สิไปเอา
อยู่พุ่นบ่เคยได้กินซอยจุแม่นบ่มื้อนี้สิได้ซอยจุ <laughs> อยู่นี่กินแต่ซอยจุเด้
แม่นบ่ครับ
แม่น <laughs> อ๋อ มันคือนั่งบ่ปากบ่ไอเนาะ
สิให้ร้องเสล่ำจะบ่พอเอ้ย
ก็เต้นพร้อมละเต้นพร้อมฟักพร้อมเต้น
เขาสิเอาตะแกรงลงสีคือเหงานี่บ่
<laughs>
โอ้ยฮ้อน
มาฮอดแตะโดนเลยนี่
แต่บ่ายโมงพุ่น
เด้
ถ้าแต่หลงทาง
อืม
อีอัศริอันพาไปทัวที
ยังหลงอยู่บ่ใกล้ๆนึงไหม
อิสริอันพาไปทัวที
อืม
ไปน้ำอิสริเลย
ซีรีส์เชื่อถือบ่ได้เท่าใดเด้บางเที่ย
อันบางคนมันก็ตัวโหลด
อืม
เขาแนมเห็นอยู่เนี่ยนะบอกเขาลัดไปนะโผล่พอวอขึ้นมานี่
<laughs>
บอกให้เลี้ยวลงจากถนนใหญ่น่ะนะ
เจ้
ประมาณสองซอยเดี๋ยวโผล่ขึ้นมาถนนใหญ่คือเก่า
<laughs> เอาสถานที่มื้อนี้สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ
มีบักแตง
กว้างขวางดี
ก็
ฮะ
บักแตงตำ
แม่นอยู่
ตำบักแตง บ่ได้กินโดนแล้วตำบักแตงได้กินบักแตงตำ เห็นแต่เจ้ายืนอยู่ที่ ศาลาโอ้มันใหญ่นี่มันลัดรถ
เขาเอิ้นบ้านหยังนี่ บ้านหยังเพิ่น
บ้านหนองหิน
ฮะ
บ้านหนองหินตัวว่า
บ้านหนองหิน อำเภอจตุรพักษ์พิมาน อยู่บ้านหนองหินนะพี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจมื้อแลงเนี่ย มาสอดแจ้งนำกันมาฟังลำ สอดแจ้ง มาเจ้ามายาวลำเพิ่นกับพ่อพญาอาทิตย์ ศรีอุทัย
สีอื่นบ่ได้บ่
ฮะ
สีอื่นบ่ได้บ่
สีอื่นบ่ได้
วัดรังสีบ้านหนองหินตำบล
ฮะ
ศรีโคตร
ตำบลศรีโคตร สีอื่นบ่ได้
อำเภอ
ต้องสีอุทัยอย่างเดียว
มันไปเบียดเขา
ถ้าสีอื่นเนี่ยคือสีปลอม
แม่น โอ้ยแดดแม่พี่น้องสุดยอดเลย แดดจะได้มาคักมาแน่สิ นี่แหละครับพื้นที่วันนี้สุดยอดเลย ให้เดียวก็เลี้ยวแหล่แหละ เอาโอเคครับคลิปนี้ไว้เช่นนี้พอไม่ได้คลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ พอกันคลิปหน้าครับ